สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้นะคะ KhunTao ก็อยากจะมา โชว์ผลงานวาดรูปของตัวเองนะคะ ที่เคยทำไว้เนาะ จริงๆก็ไม่ได้วาดมาประมาณแบบ เกือบปีแล้วค่ะ ไม่ได้ฝึกอีกนะคะ ตั้งแต่มาทำเพจเลย คือก่อนที่จะโชว์ต้องบอกก่อนว่าฝีมือ KhunTao เป็นฝีมือแบบฝึกหัดนะคะ ก็คือพัฒนามาเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นแบบศิลปินอะไรเงี้ย ไม่ได้มีเทคนิคอะไร คือเราวาดตามแบบคลิป YouTube แล้วเราก็เรียนรู้เทคนิคเอาเองอะนะคะ จากนั้นก็ลองหัดวาดเองอะไรแบบเนี้ย <coughs> คือต้องบอกก่อนว่าสาเหตุที่มาทำคลิปนี้เพราะว่า เห็นคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ บางคนก็บอกว่าวาดรูปสวยจังเลย เราก็เลยรู้สึกแบบอยากจะอวด <laughs> อันนี้ยอมรับเลยอยากจะอวด เพราะว่ามันมีหลายหลายรูปเหมือนกันที่เราไม่ได้เอาออกมาโชว์แบบไม่ได้ติดกรอบในห้องอะไรเงี้ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปที่เป็นแบบสิ่งมีชีวิตอะไรเงี้ย เพราะตามหลักการศาสนาอิสลามคือเราจะไม่ติดรูปที่เป็นลักษณะสิ่งมีชีวิตภายในบ้านนะคะ KhunTao ก็เลยเก็บไว้ในซองอะไรเงี้ย <coughs> และอีกอย่างก็คือมีกรอบไม่พอด้วยค่ะ เราก็เลยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอยากจะ มาอวดนิดนึงนะคะ อันนี้ต้องยอมรับเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็เป็นคนชอบวาดรูปนะคะ แต่ว่า เราก็ไม่ได้คิดว่าเราวาดเก่งอะไร เราจะวาดรูปเป็นรูปคนรูปผู้หญิงอะไรเงี้ยน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ซึ่งเด็กๆสมัยนั้นก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะชอบวาดรูปอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะเนาะ เราก็ไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าเราวาดรูปดีอะไรเงี้ย แต่ก็จำได้ว่าก็มีเพื่อนชอบการวาดรูปผู้หญิงของเรา รูปเด็กน่ารักน่ารักตุ๊กตาตุ๊กตุ่นอะไรเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นก็ ลองวาดมาเรื่อยๆนะคะ เวลามีอารมณ์ก็ลองวาด จริงๆยิ่งตอนจำได้ว่าการวาดรูปเหมือนครั้งแรกของ KhunTao เนี่ยก็คือตอนอายุ 12 วาดเองด้วยดินสอนี่แหละค่ะ เอานิตยสารคู่สร้างคู่สม แล้วก็ลองวาดตาม เอ้ยแล้วก็คล้ายแฮะ คือทำไมทำได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแล้วก็ไม่ได้หัดอีกนะคะ ก็แค่ลองดูตอนนั้น แล้วพอโตมาเนี่ยก็จะยังเวลาเครียดๆก็จะชอบวาด แต่ว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้เรียนมาไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากนะคะ การวาดของ KhunTao ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แต่ก่อนจะชอบวาดรูปลงโปรไฟล์ค่ะ จริงๆมีมากกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยคือที่เก็บไว้แล้วยังอยู่กับตัวที่หาได้นะ จะโชว์ก่อน อันนี้เป็นรูปลูกๆนะคะ ตอนยังไม่ได้แบบเรียนรู้การระบายสีนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่รูปเด็กน้อย รูปครอบครัว <coughs> รูปครอบครัวเหมือนกัน อันนี้วาดให้เพื่อนนะคะ เพื่อนเห็นเราวาดรูปเขาก็เลยแบบอยากให้วาดให้เราก็เลยลองวาดดูนะคะ แล้วก็นี่รูปกงของเด็กๆ คุณปู่เอ้ยไม่ใช่คุณตาของเด็กๆนะคะ ลองวาดดู แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีอยู่วันหนึ่งเมื่อปีที่แล้วรู้สึกแบบอยากลองหัดวาดรูปจังเลย เราก็เลยแบบ ไปดูทาง YouTube แล้วเราก็ลองวาด พอมันวาดออกมาแล้วแบบเฮ้ยเราก็วาดได้นี่ จากนั้นก็เลยเริ่มฝึกมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นรูปแรกเลยที่ฝึกกับทาง YouTube นะคะ ใช้สีไม้ทั้งหมดเลยนะคะ <coughs> แล้วก็นี่ อันนี้จะเป็นดินสอนะคะ ลองวาดตาม อันนี้วาดตามคลิป YouTube เป็นคนอินเดียค่ะที่เขาวาด เราก็วาดตามเขา แล้วก็ก็ออกมาได้เหมือนกันนะ แต่เป็นคนชอบประยุกต์นะคะ อย่างเช่นในรูปจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีคนไม่กี่คน แต่ว่าเราเป็นคนที่ชอบวาดรูปครอบครัว ชอบใส่ความเป็นครอบครัวลงไปในรูปของเราค่ะ ก็เลยเนี่ยเพิ่มชีวิต เพิ่มฮิญาบเข้าไปด้วยนะคะ แล้วตอนที่เราวาดรูปเนี่ยนะคะ ก็จะมีการแบบ ให้เพื่อนๆในทางโซเชียลเนี่ยเห็นบ้าง แล้วก็มีน้องคนหนึ่งน้องไอชาน่ารักมากเลย น้องเขาก็เห็นว่า เราเนี่ยวาดรูปได้ น้องเขาก็แบบอยากจะให้เราแบบมีรายได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าทำไมไม่รับวาดรูป โปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดเป็นราคาเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแบบเอ๊ะเราจะทำได้เหรอเราไม่คิดว่าเราสามารถขนาดนั้นแล้วจะวาดรูป ตามลักษณะคนไม่น่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้องเขาก็ผลักดัน ด้วยการเป็นลูกค้าคนแรกนะคะ พอเราเห็นเงินเนี่ยก็รูปแรกก็น่าจะประมาณ 80 หรือ 100 บาทนั่นแหละค่ะ เราก็เริ่มแบบเอ้ยมันดีอ่ะสะสมไว้อย่างน้อยมันก็ช่วยแบบครอบครัวเราได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยที่น้องเขาโอนเงินเข้าบัญชีไทยของเรา จากนั้นพอน้องเขาเป็นลูกค้าหน้าม้า <laughs> ก็ น้องเขาก็เริ่มแบบผลักดันเราเราก็เลยเริ่มโพสต์แบบ รับวาดรูปอะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนๆเนี่ยแหละเข้ามา แล้วก็มีเพื่อนของเพื่อนเข้ามา อันนี้ก็จะมาโชว์ผลงานนะคะ ก็ นี่เป็นรูปแรกของน้อง จริงๆมีอีกรูปหนึ่งแต่ไม่ได้เก็บไว้ นี่นะคะ รูปที่ใช้ทำโปรไฟล์ แต่น้องเขาไม่ได้ลงรูปนี้ในโปรไฟล์เขา และนี้ก็เป็นรูปครอบครัวของน้องที่น่ารักนะคะ คนหนึ่ง ก็วาด แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนที่ KhunTao วาดรูปเนี่ยวาดแบบนี้ก็จริง แต่ว่าเราก็มา edit กับ Photoshop อีกทีนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเราเนี่ยเอาไปทำโปรไฟล์แล้วมันก็จะได้ดูแบบสวยงามขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่หลักๆเนี่ยเราวาดเอง อันนี้ก็เป็นรูปทั้งหมดนี่เป็นสีไม้นะคะ ตอนนี้ KhunTao เริ่มเรียนรู้การระบายสีมากขึ้นก็เริ่มฝึกหัดไปด้วยค่ะ การลงสีลงแรงเงานู่นนี่นั่นนะคะ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ คือแบบเอาตามความรู้สึกค่ะ นี่นะ แต่ตอนนี้ไม่ได้รับจ้างแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเพราะว่ามันใช้เวลานานมากคือแทบไม่ได้นอนค่ะ แล้วรู้สึกว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ <coughs> จริงๆก็อยากรับแหละ แต่ว่าเหนื่อย นี่ <coughs> ถ้ามีโอกาสจะโชว์รูปที่ลง Photoshop ให้แล้ว อันนี้รูปพี่สาวคนโตค่ะ วาดซะสวยเกินจริงเลยนะคะ อันนี้ก็รูปลูกค้าค่ะ นี่ก็รูปพี่ที่รู้จักนะคะ เป็นลูกค้าด้วยน่ารักมาก นี่ KhunTao จะไม่วาดตานะคะ เพราะพยายามหลีกเลี่ยง นี่ อันนี้รูปแม่และลูกสาวของเพื่อนนะคะ สวยงามไหม สวยงาม สวยงาม ชมตัวเอง อันนี้ก็เป็นรูปพี่ที่เคารพค่ะ กับสามีของพี่เขานะคะ นี่ก็รูปพี่คนเดิมครอบครัวพี่เขา อันนี้รูป KhunTao และครอบครัวค่ะ อันนี้รูปโปรไฟล์ใน IG นะคะ IG จากนั้น เมื่อครู่นี้ถูกรบกวนด้วย <laughs> คนส่งน้ำนะคะ ก็เลยไปคุยกับเขาหลังจากนั้นก็เริ่มวาดรูปอื่นๆมากขึ้น เริ่มลงสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาก่อนจากนั้นนะคะ อันนี้ก็วาดตาม YouTube ค่ะ ตามคนอินเดีย คนอินเดียวาดรูปเก่งนะคะ KhunTao ก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ เป็นสีไม้ทั้งหมดเลย เป็นสีไม้ของเด็กน้อยราคาย่อมเยานะคะ ออกมาสวยงามไหม อันนี้รู้สึกจะเป็นคนไทยค่ะ KhunTao ลองวาดตามคนไทยนะคะ สวยงามมาก จากนั้นก็เป็นรูปนี้ รูปนี้ตอนนั้นภูมิใจที่สุดไม่คิดว่าตัวเองจะวาดได้เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมาก แล้วก็พอเราวาดเสร็จแล้วมันออกมาดีค่ะ แล้วเราก็ใช้สีแบบราคาย่อมเยาเนี่ยแหละค่ะ นี่เห็นไหมคะ จากนั้นก็ตามด้วยรูปนี้นะคะ แล้วก็ รูปนี้ ช่วงนั้นนี่แบบใช้เวลาไปกับการวาดรูปเยอะมาก คือมันมีความสุขมากเลยอะถึงแม้ว่าเราจะนอนน้อยแล้วก็ขอบตาคล้ำนะคะ สิวก็ขึ้นค่ะ แต่ว่ามันเป็นความสุขอะ อันนี้รูปครัว อันนี้เป็นรูปที่เรา ไม่ได้วาดตาม YouTube เราดูรูปแล้วเราก็วาดเอง แล้วเราก็ลงสีเลือกสีเองอะไรเงี้ย พอเราเริ่มเรียนรู้การแบบแรงเงาอะไรเงี้ย แล้วมันก็สนุกดีอะเราก็ระบายได้นะอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเราก็เริ่มแบบ advance ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ภายใน1 ปีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นี่ เริ่มมีความเป็นครอบครัวมานะคะ ดีเทลเยอะมาก ส่วนมากใช้เวลาวาดรูปนะคะ ประมาณ1 คืน หมายถึงว่า อย่างเช่นอาจจะแบบตีหนึ่งถึงละหมาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงตีห้าถึง6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องนอนกันเลยนะคะ อันนี้รูปนี้ก็จะเศร้านิดนึง อันนี้จะ KhunTao จะ วาดรูปเลียนแบบนะคะ KhunTao จะชอบรูปคลาสสิกแบบศิลปินในอดีตประมาณแบบ หลายร้อยปีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นศิลปินต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ ดูรูปเขาแล้วเราก็เลียนแบบ ต้องบอกว่าเลียนแบบเพราะว่า KhunTao จะใส่ฮิญาบให้กับ คนที่เราวาดด้วย แล้วก็เพิ่มชีวิตมนุษย์เข้าไปให้เท่ากับจำนวนสมาชิกครอบครัวค่ะ เป็นคนที่บ้าบอครอบครัวมากนะคะ รักครอบครัวค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็นรูปเหมือนกัน อันนี้เป็นรูปเลียนแบบนะคะ เราวาดตามแล้วก็ลงรายละเอียดสีเอง เป็นสีไม้ทั้งหมดนะคะ สีเด็กน้อยเช่นเคยค่ะ นี่รูปนี้ แล้วก็ชอบรูปนี้ที่สุดเลย มันเหมือนครอบครัวเราแต่ว่า KhunTao ก็ไม่ได้ผอมแบบนี้นะคะ คือก็เหมือนเป็นรูปคุณพ่อกลับมาจากบ้านนะคะ แล้วก็ภรรยาก็ทำอาหารรออยู่ ลูกๆก็ต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มชีวิตมนุษย์เข้าไปอีก เพิ่มฮิญาบเข้าไปด้วยนะคะ <coughs> แล้วก็รูปนี้ชอบที่สุดเลย จริงๆรูปนี้เหมือนเป็นแบบ รูปแรกๆเลยที่ลองหัดวาดคนเอง จริงๆอันนี้วาดตามรูปที่เป็นเหมือนรูปถ่ายปกติอะค่ะ ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว KhunTao ก็เลยลองลงสีลองทำอะไรเองดูลองวาดตามเขาร่างอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่ฮิญาบใส่ชุดให้เหมือนมุสลิมเข้าไปนะคะ นี่ มาม่า มินนะ มินนะ มารยามนะคะ รูปพวกนี้ก็คือวาดตามรูปคลาสสิกหมดเลยนะคะ สีไม้เช่นเคยชอบสีไม้มาก แต่จะบอกว่าสีไม้เนี่ยใช้เวลานานกว่าสีชอล์กสี oil pastel อีกค่ะ ใช้เวลานานมากจริงๆ เพราะรายละเอียดมันเยอะ เราต้องแบบบางครั้งต้องลงหลายรอบมากกว่าจะได้สีที่แบบมันเข้มหน่อยอะไรเงี้ย นี่นะคะ อันนี้ยังมีติดแถมมาด้วยตอนทำรูปโปรไฟล์ แล้วก็รูปนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้วาดตามรูปคลาสสิก วาดตามรูปที่แบบสำหรับระบายสีสำหรับเด็กอะค่ะ แต่ว่าเราร่างเองวาดเองแล้วก็ลงสีเองนะคะ เปลี่ยนตัวมนุษย์เอง เพิ่มมนุษย์เอง แล้วก็ รูปนี้นะคะ เป็นชีวิตแบบครอบครัวเนาะ สามีภรรยา ลูกคนแรกตาต้า ลูกคนที่สองมินนาตาต้า ลูกคนที่สาม หุ่นอาจจะผอมเกินจริงนะคะ แต่ว่าก็เนาะ ตอนนั้นลืมบอกไว้ไปว่าตอนนั้นน้ำหนักลดด้วยค่ะ ลดลงไป 13 กิโลค่ะ ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ แล้วนี่ก็เป็น เดี๋ยว นี่รูปนี้ รูปนี้ก็จะเป็นเหมือนเซตเดียวกันกับรูปนี้นะคะ อันนี้ก็วาดตามรูปสำหรับระบายสีของเด็กเหมือนกัน แล้วเราก็เพิ่มชีวิตมนุษย์เข้าไปค่ะ แล้วก็รูปนี้นะคะ รูปนี้สีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ลองใช้สีที่ราคาถูกที่สุดนะคะ มันค่อนข้างจะแห้งๆ หยาบๆ แข็งๆ มันไม่ลื่นอะ ทำให้รูปออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่อันเนี้ยชอบที่สุดเลย อันนี้จะเป็นสียี่ห้อแมท ราคาถูกเหมือนกัน รูปนี้นะคะ จ๋าว่าเป็นตัวเองได้นั่งพักผ่อนลำพังนะคะ ชีวิตแม่แบบบางทีก็อยากจะนั่งนอนอ่านหนังสืออยู่ลำพังบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รูปนี้ อันนี้เป็นรูปที่ลองวาดช่วงแรกๆเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็วาดตามรูปสำหรับระบายสีนะคะ นี่ก็เช่นกันวาดตามรูปสำหรับระบายสีแล้วก็ลงสีเองค่ะ แต่อันนี้สีนี้ค่อนข้างจะอ่อนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ จำยี่ห้อไม่ได้แล้วอะช่วงนั้นน่ะก็อยากได้สีแพงๆนะคะ แต่ว่ามันแพงไปอะมันจะ ราคาส่วนใหญ่ก็ประมาณแบบ 2,000 3,000 4,000 5,000 เลยนะคะ บาทนะคะ KhunTao ก็เลยโอเคซื้อสีเด็กแหละ แต่ว่าลองหลายๆยี่ห้อนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสียี่ห้อไหนโอเค แล้วก็มีรูปนี้นะคะ จากนั้นนะคะ จากนั้นยังไม่จบนะคะ ลองวาดรูปอาหารค่ะ อันนี้ก็เป็นสีไม้ก๋วยเตี๋ยวนะคะ อันนี้วาดจากรูปก๋วยเตี๋ยวตัวเอง แล้วก็ลอง วาดลองลงสีเองนะคะ อันนี้ก็วาดตามรูปขนมไทยค่ะ เปิดทาง YouTube นะคะ ดูรูปขนมไทยแบบถ่ายรูปขนมไทยแล้วก็ลองวาดลองลงสีเองเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปตอนเป็นรูป oil pastel ใช้ oil pastel นะคะ อันนี้เป็นรูปแรกๆเลยที่หัดวาดนะคะ นี่ก็เหมือนกัน oil pastel นี่ก็ oil pastel อันนี้ oil pastel แต่อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้คือ KhunTao ลองดูรูปแล้วก็วาดเองไม่ได้วาดตามคลิปนะคะ ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่การวาดด้วย oil pastel มันยากนะ ถึงแม้ว่ามันจะใช้เวลาเร็วกว่าสีไม้ แต่ความรู้สึกคือมันวาดยากที่จะลงสีแบบ blend สี แล้วก็ทำให้เหมือนอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ลองวาดเองไปดูรูปปากคลองตลาดนะคะ แล้วก็ลองวาดด้วยสี oil pastel สีชอล์กนะคะ อันนี้ก็วาดตามคลิป อันนี้ก็วาดตามคลิป โอ๊ย <laughs> วาดตามคลิปเหมือนกัน ช่วงใหม่ๆเนี่ยจะวาดตามคลิปนะคะ แต่พอเราเริ่มรู้การลงสีแล้วเราก็เริ่มดูรูปแล้วเราก็วาดเอง ลงสีเอง เอ้ย ผิดด้าน <laughs> นี่นะคะ แล้วก็นี่ชอบมากเลย ลืมลงชื่อ ผิดด้านไหมเนี่ย นี่นะคะ อันนี้เป็นสี oil pastel อันนี้ยี่ห้อดีนะคะ รบเร้าสามีช่วยซื้อยี่ห้อนี้ให้ฉันหน่อยเป็นสีชอล์กค่ะ แบบคนเกาหลีเขาใช้กัน ยี่ห้ออะไรอ่ะ ลืมแล้วอ่ะ <laughs> โอเค แล้วก็รูปนี้นะคะ oil pastel เหมือนกันนะคะ จากนั้นมาช่วงหลังๆเนี่ยแหละค่ะ ก่อนทำเพจนะคะ ก่อนทำเพจ ช่วงทำเพจด้วย เริ่มขี้เกียจที่จะวาดรูปด้วยสีไม้ สีชอล์ก เพราะว่ามันใช้เวลามากเลย ก็เลยลองแบบ เอ๊ะ ถ้าเราใช้สีเมจิก ธรรมดาธรรมดา มันจะวาดรูปได้ไหม เราก็เลยลองไปค้นทาง YouTube เราก็เห็นเขาวาดเนี่ย เราก็เลยวาดตาม พอเราวาดตามเราเริ่มรู้เทคนิคนิดๆหน่อย นิดๆหน่อยๆนะคะ จากนั้นก็เลยเริ่มวาดเอง วาดรูปอาหารเอง เพราะส่วนตัวชอบรูปอาหารมาก อยากมีความสามารถในการวาดรูปอาหารมากนะคะ ก็เลยลองค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ไข่พะโล้ กะเพราไข่ดาว อันนี้คืออะไรเนี่ย แกงเขียวหวานไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แล้วก็น้ำพริกกะปิไข่เจียวชะอมจ้า ตามด้วย ต้มยำกุ้งน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวเนื้อชอบอันนี้ของโปรด ข้าวมันไก่ แล้วก็ชาเขียวชา เย็นนะคะ อันนี้ลองวาดรูปขนมไทย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าพอกลับมาดูอีกทีก็โอเคนะใช้ได้อยู่นะ อันนี้สีเมจิกนะคะราคาถูกๆนี่แหละค่ะ อันนี้ลืมไปอันนี้รูปเก่าอันนี้สีไม้ค่ะสีไม้วาดตามเขาเนาะวาดตามคลิป อันนี้ก็วาดก๋วยเตี๋ยวเองชอบก๋วยเตี๋ยวมากเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวก็เลยจะวาดรูปก๋วยเตี๋ยวเยอะ อันนี้รู้สึกเคยโพสต์ลงเพจนะคะเป็นรูปทำอาหารวิธีการทำยำมักกะโรนีทูน่านะคะ อันนี้ก็เคยลงในเพจเหมือนกันอันนี้วาดตอนทำเพจใหม่ๆเลย นะคะ นี่ก็วาดช่วงตอนทำเพจเหมือนกันอันนี้ใช้สีเมจิกค่ะลองดูรูปของคนต่างประเทศอะค่ะรูปแบบที่เขาอยู่ต่างประเทศกันที่เขาไปถ่ายรูปเนาะเราก็เลยแบบลองวาดตามรูปอาหารของเขาก็ได้ประมาณนี้นะคะ รูปนี้ชอบที่สุด รู้สึกสีมันสวยงามมาก ภูมิใจ ในการวาดรูปของตัวเองนะคะ อันนี้สีเมจิก อันนี้ก็สีเมจิกเหมือนกันนะคะอันนี้วาดตามรูปในหนังสือไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ อันนี้ก็ หารูปทางอินเทอร์เน็ตค่ะแล้วก็ลองวาดตามนะคะเห็นไหมคะว่ามันคือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ สีเมจิก อันนี้ฝีมือน้องมินนะนะคะสอนลูกวาด สอนลูกวาดวาดด้วยสีเมจิก อันนี้ก็ของมินนะเหมือนกัน นานๆที่จะสอนเขาคือ KhunTao อ่ะข้อเสียคือขี้หงุดหงิดควรจะสอนลูกให้ได้มากกว่านี้แต่ว่าขี้หงุดหงิดไปหน่อยนะคะ อันนี้รูป ขนมปังต่างๆนะคะที่ KhunTao เคยทำอันนี้ก็ดูจากรูปที่ตัวเองเคยทำนี่แหละแล้วก็วาดตามนะคะ โอเคเอาล่ะ ลืมไปยังมีอีกค่ะมีอีก แล้วหลังจากนั้นนะคะ KhunTao ก็แอบซื้อสีค่ะ <laughs> เป็นสีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ KhunTao อยากได้นะคะแต่จริงๆสีที่อยากได้มากที่สุดคือ ไม่รู้จะออกเสียงถูกหรือเปล่า Caran d'Ache นะคะซึ่งเป็นยี่ห้อที่พี่สาวแนะนำมาพี่สาวเขาอยู่สวิตนะคะแล้วก็อยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเขาก็แนะนำว่ายี่ห้อนี้มันดีมากเลยนะเราก็แบบโอ้ยอยากได้อยากลองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าราคามันแพงมากมากจริงๆแล้วก็ที่นี่ไม่มีขายด้วยเวลาสั่งก็คือต้องสั่งออนไลน์แล้วมีค่าส่งที่แพงมาก เราก็ณปัจจุบันก็ยังไม่สามารถค่ะตอนนั้นก็เลยเลือกสีที่แบบเอ๊ะคุณภาพดีหน่อยอะไรเงี้ยก็พบว่า Prismacolor เนี่ยก็ดีเหมือนกันแล้วราคาเนี่ย โอเคพอซื้อได้อยู่ณช่วงนั้นก็เลยสั่งซื้อค่ะ แล้วจะให้ดูผลงานจากสียี่ห้อดีนะคะ ลงทุนด้วยนะ แอบสามีซื้อนะคะ แต่สามีก็บอกนั่นแหละว่าฮีรู้ว่าเราแอบซื้อ นี่เป็นรูปค่ะที่ลองวาด อันนี้ก็ดูรูปคลาสสิกนะคะ แล้วก็ลองวาดดู มา ใหม่น้อยมานะคะ อ่ะ จากนั้นก็อีกรูปหนึ่ง แต่รูปนี้ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ รู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีชีวิตเท่าไหร่ นี่นะคะ อันนี้ก็ใช้ Prisma Color เหมือนกันค่ะ กำลังรอคอยอยากจะได้ Caran d'Ache ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ แต่ว่ามันเป็นยี่ห้อที่เราอยากได้มากเลย ก็เดี๋ยวรอคอยค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้ก็คือจะแค่นี้จริงๆนะคะ เอาดูหน้าลูก ดูหน้าน่ารักน่ารักของลูกนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ละค่ะ วันนี้ตั้งใจมาโชว์เท่านั้นจริงๆนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ